สวัสดีครับมื้อนี้ก็มีงานไฟประดับอีกแล้วนะครับ มื้อนี้มาติดไฟประดับให้อบต.น้ำอ้อมนะครับ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ งานลอยกระทงครับ อันนี้ก็สิเป็น ท่าลอยกระทงนะครับ อันนี้ก็ได้ มาติดไฟ ส่องสว่าง ไฟหลักให้ครับ มื้อนี้ก็สิมีไฟหมุนสองต้นครับ ไฟดอกไม้กับไฟก้านโค้ง ไฟหลักสามสิบครับมื้อนี้ อันนี้ก็ได้เป็นไฟหมุนดอกไม้นะครับต้นหนึ่งอยู่หม้องนี้ข้างเวทีประกวดนางนพมาศครับ ตอนนี้ หมอลำก็กำลังเล่นนะครับ มื้อนี้เพิ่นมีบุญ บุญข้าวเม่าครับมื้อนี้หมอลำยามเว็นแล้วก็หมอลำยามคืนต่อครับผม
อ้ายพบน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำถือสบายแดง เมื่อตะวันสิ้นแสงน้องจองตำแหน่งโต๊ะข้างเวที สิแนวผ่านเวทีเป็นบอกน้ำดนตรีว่าอย่าเพิ่งเฮ็ดโชว์ ทั้งทั้งที่รู้ ทั้งรู้เธอมีเจ้าของ แต่หัวใจมันลำร้องไม่รู้
กระทงสวยงามนะคะ ในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีงบประมาณนะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อม อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเกณฑ์การแข่งขันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะฐานกระทงต้องทำด้วยวัสดุธรรมชาติ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ต่ำกว่า หกสิบ เซนติเมตร ประมาณ สามสิบ คะแนนค่ะ ขนาดรูปร่างของกระทงที่สวยงามไม่โปร่งไม่สูงหรือเตี้ยเกินไป รูปทรงได้สัดส่วนดี จุดเด่นมีการสร้างจุดเด่นของกระทงที่สวยงาม แต่ไม่แตกต่างกับส่วนอื่นๆมากนัก มีความกลมกลืนของกระ
ไปดูกับรับอีกครั้งที่สองที่สามกันแล้วกันครับ เอาไปมากันแล้วกันครับ เอาเสียงกันหน่อยก็แล้วกันครับก็ให้ผู้สาวเสียขาวเสื้อผู้สุคนเด้อนะครับคุณบังตัวหน้ากันแล้วกันครับ แล้วไปนั่งตกตึกตอนดึกทุกวันแล้วไปนั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปเด้อนั่งนุ่มโนราเจ้างานช่างพาสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ใครสุขใจวัดแค่นี้ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอ้ เออ แนะนำผลงานเพลงไหนเลยครับผม ว่าออาอแอ ว่าอแอออา